คุณผู้ชมเป็นประเด็นที่ก็เป็นเรื่องใหญ่ของเมื่อวานนี้ เรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเป็นเจ้าของร้านกาแฟแต่เดี๋ยวต้องถามเหมือนกันนะคะว่าอยากจะทำต่อไหมเพราะว่า ระยะหลังๆนี่ถูกลอตเตอรี่ สิบเอ็ด งวดติดแล้วค่ะ
โอ้
ถูกเล็กถูกใหญ่แต่ว่าล่าสุดที่ต้องมาเป็นข่าวเพราะว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โห อืม
ได้หกล้านบาทไปเลยค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่าเลขเนี่ยที่ได้มาได้มาจากการฝันฝันเห็นพระสีทองแล้วก็เลยได้เงินรางวัลนี้มานะคะซึ่งตั้งใจว่าจะเอาไปทำบุญแล้วก็ไปสร้างพระตามที่เห็นในฝันเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปกันที่ร้านกาแฟเป็นร้านกาแฟชื่อว่า Coffee Zone Classic นะคะอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะคุณปราณีเอี่ยมสำโรงนะคะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งประจำงวดหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาก็บอกว่าโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งรางวัลแล้วก็โชว์รูปสลากในมือถือที่ซื้อจากแอปมังกรฟ้านี่แบบนี้นะคะหมายเลขเก้าสองสองหกศูนย์ห้าก็บอกว่าพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจากเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะโทรมาแจ้งว่าเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้รับเงินไปหกล้านรู้สึกดีใจมากทำอะไรไม่ถูกไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีถูกรางวัลใหญ่นะคะก็เลยโพสต์ลง Facebook จนมีเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์แสดงความยินดีค่ะ ส่วนที่มาของเลขนี้ก่อนที่จะซื้อเนี่ยฝันค่ะฝันเห็นองค์พระพุทธรูปปางสมาธิสีทองเหลืองอร่ามซึ่งในความฝันเนี่ยคำนวณเอาเองคิดเอาเองว่าหน้าตักกว้างห้าสิบนิ้วก็เลยเอาเลขความกว้างเนี่ยค่ะ <laughs> คิดไม่ถึงจริงๆนะคะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสิบจากแอปมังกรฟ้าแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้ซึ่งก็เชื่อว่าเกิดจากผลพวงที่เธอเข้าวัดทำบุญทำทานมาโดยตลอดค่ะหลังจากเมื่อปีหกหนึ่งรอดชีวิตจากอาการป่วยหนักคือตอนนั้นเธอบอกว่าเธอเป็นตายเท่ากันเลยรักษาตัวอยู่หนึ่งปีจนหายนะคะก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำบุญมาโดยตลอดแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ได้ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวติดต่อกันมาต่อเนื่องเนี่ยสิบเอ็ดงวดด้วยนะคะก็ได้เงินรางวัลมานับแสนเหมือนกันก่อนหน้านี้ส่วนเงินรางวัลที่ได้ครั้งนี้หกล้านเดี๋ยวเอาส่วนหนึ่งไปทำบุญค่ะแล้วก็สร้างพระพุทธรูปที่เห็นในความฝันนะคะ
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ จริงๆเหรอคะ อ๋อ มังกรฟ้าใช่ไหมคะ โอ้ยตัวหนูสั่นไปหมดแล้ว เมื่อกี้หนูคิดว่าหนูถูกหนูถูกศูนย์ห้าอย่างเดียวหกล้าน
เลขนี้ใช่ไหมคะ ก็คือฝันค่ะ ฝันเห็นพระเป็นองค์สีทององค์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าให้ปาน่ะสร้างพระขนาดห้าแต่ไม่ได้บอกว่าห้าอะไรนะคะ หนูก็เดาว่าเอ๊ะถ้าหน้าตักห้านิ้วมันต้องเป็นองค์เล็กๆถูกไหมคะ เสร็จแล้วก็คงแต่ว่าภาพที่เห็นในความฝันนะคะเป็นองค์สวยงามมากองค์สีทอง หน้าตักประมาณห้าสิบนิ้ว หนูก็เลยหาซื้อห้าศูนย์ดีใจค่ะ แล้วก็เหมือนกับเราตั้งใจที่จะสร้างองค์พระตามที่ฝันถึงอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้ทุนทรัพย์ในการที่จะไปสร้างด้วยอะค่ะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ให้ไป แล้วก็อันนี้มันเหมือนรางวัลใหญ่ที่มอบมาให้อีกทางหนึ่งก็รู้สึกดีใจ แล้วก็จะได้นำเงินที่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อไปค่ะ
<laughs> ดีใจด้วยเลยนะคะ
อืมค่ะ
โอ้เป็นคนมีดวงนะคะ
อ่ายินดีด้วยนะคะโชคดีจริงๆแล้วก็โชคดีหลายงวดหลายครั้งด้วย
ค่ะ
อ่าครั้งนี้โชคใหญ่เลยนะคะ